สวัสดีครับคุณราเมศครับปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากความพยายามในการที่จะ หาหัวหน้าพรรคคนใหม่กรรมการบริหารพรรคใหม่เนี่ยในสองครั้งสองคราตรงนี้เนี่ย คุณราเมศ ในทางเทคนิคเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นครับคุณราเมศ
ผมคิดว่า ประการสำคัญก่อนนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าในส่วนของพรรคเนี่ยด้วยความเป็นสถาบันก็มีความเป็นประชาธิปไตยแล้วก็จะเห็นว่าไม่มีใครที่จะเป็นเจ้าของพรรคคนใดคนหนึ่งที่จะมาชี้
อืม อืม
หรือว่ามาสั่งการให้พรรคเดินไปในช่องทางไหนได้เมื่
ครับ
อมีความเป็นประชาธิปไตยนะครับแน่นอนที่สุดเมื่อมีการเปิดให้มีการแข่งขัน กันในตำแหน่งหัวหน้าพรรคเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งเป็น2ฝั่ง3ฝั่งหรือว่า
ครับ อืม
แล้วแต่ว่าจะมีผู้สมัครกี่ท่านนะครับแต่ว่ากรณี
อืม
ล่าสุดเนี่ยก็ต้อง ชัดเจนก็คือมีอยู่สองท่านนะครับที่ปรากฏชื่อก็คือคุณท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและก็ ท่านนรพัฒน์แก้วทองแล้วก็อาจจะมีสักคนหนึ่งที่อาจจะไม่เปิดตัวเป็นทางการมากนักนะครับทีนี้เมื่อมีการแข่งขันกันแล้วเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะใช้ข้อบังคับพรรคในการที่จะ
ครับ อืม ครับ
ดำเนินกิจกรรมในส่วนของเขาว่ารวบรวมสมาชิกที่เป็นองค์ประชุม
อืม
เพื่อที่จะ ให้ตน ได้รับเสียงข้างมาก
ครับ
ฝ่ายตนได้รับเสียงข้างมากเพื่อนำไปสู่ชัยชนะที่จะได้รับ คัดเลือกเป็นรับเลือกตั้งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับทุกครั้งก็จะมีการต่อสู้กันแบบนี้นะครับ
ครับ อืม
มีการต่อสู้กันเหมือนกับเลือกตั้งใหญ่เหมือนกับเลือกตั้งทั่วไปแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็เล่าเบื้องหลังให้ฟัง
อืม ครับ
ทีนี้เหตุผลที่ทั้งสองครั้งเนี่ยไม่สามารถเลื่อนได้เนี่ยก็ต้อง เล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อต่างฝ่ายต่างใช้ข้อบังคับเมื่อต่างฝ่ายต่างใช้
ครับ ใช่
เทคนิควิธีการเนี่ยก็คนที่ไม่เข้าประชุม ก็ต้องถือว่าเขาก็ใช้สิทธิ์ของเขานะครับจะไปบังคับว่าจะให้เข้าประชุมทุกคนก็คงไม่ได้
อืม อืม อืม
เมื่อเขาเห็นว่าเขามีความต้องการที่จะ
ครับ
ให้มีการแก้ไขข้อบังคับในส่วนหนึ่งนะครับผมก็อาจจะไม่ได้พูดเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเพราะว่าก็เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งของพรรคด้วยนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยก็มีกระบวนการที่อาจจะมีคนที่ไม่ได้เข้าองค์มาเข้าร่วมเป็นองค์ประชุมซึ่ง
ครับครับ อืม ครับ
หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เมื่อจำนวนองค์ประชุมไม่ครบ250ท่านเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะเปิดประชุมได้เมื่อไม่สามารถเปิดประชุมได้ก็ต้องมีการนัดหมายกันใหม่นะครับส่
ครับ อืม ครับ
วนที่สื่อมวลชนได้มีการรายงานข่าวว่ามีองค์ประชุมบางส่วน มีการเดินทางไปประเทศลาว
อืม ไปลาวอืม
จับกลุ่มกันเนี่ยผม ผมก็ต้องพูดแบบตรงไปตรงมานะครับ ว่าผมไม่ทราบในเรื่องข้อเท็จจริงว่าไป
อ๋อ
ลาวหรือไม่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีการรวมกลุ่มกันณที่ใดที่หนึ่งอ่ะอันนี้ใช่ครับเพราะว่าเขาก็มีการแถลงการออกมาว่าเหตุผลที่เขาไม่เข้าเพราะอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
ผมคิดว่า
อืม
ส่วนที่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยผมไม่ทราบจริงๆครับ แต่ว่าก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้องค์ประชุมไม่ครบ
ครับ
250 คนนะครับ ก็
อืม
ขั้นตอนต่อไปก็จะมีการนัดประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อที่จะดำเนินการ
ครับ
ต่อไปนะครับ
นัดหรือยังครับคุณราเมศว่ากำลังจะนัดกันเมื่อไหร่แล้วก็จะมีโอกาสที่จะกำหนดวันอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้ชัดเจนหรือยัง
ซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้มีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับ ซึ่ง
อืม
เมื่อ ไม่สามารถที่จะประชุมวิสามัญ เมื่อวานได้เนี่ยก็จะต้องมีการนัดประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะมาตั้งต้นใหม่เลยนะครับ ตั้งต้นใหม่ก็คือกำหนดวันเวลาสถานที่
ครับ อืม
พร้อมทั้งกำหนดองค์ประชุมใหม่ พร้อมทั้งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดการประชุมใหญ่วิสามัญแต่งตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งของพรรคใหม่ทั้งหมดนะครับ
อืม
ซึ่งผมว่าตรงนี้ก็เดี๋ยวน่าจะต้องรอทางท่านหัวหน้าพรรคว่าจะเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อที่จะกำหนดให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ อืม อืม ทีนี้ผมก็เข้าใจอย่างที่คุณราเมศพูดนะว่า
ครับ
ปัญหาจริงๆมันก็อยู่ที่ตรงนี้แหละเมื่อมีผู้ชิงตำแหน่งสองฝั่ง แต่ว่ากฎกติกาของพรรคนะที่กำหนดเอาไว้บอกว่าน้ำหนักของเสียงเวลาโหวตเวลาเลือกเนี่ย ใน 70% มันอยู่ที่สสและเมื่อวานคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนก็ชัดนะฮะสสที่ออกมานั่งแถลงเนี่ย21
ครับ
คนเนี่ยจากสส25 คนก็เท่ากับว่า กลุ่มนี้เนี่ยคุมเสียงส่วนใหญ่ไว้แต่อีกฝั่งนึงบอกว่ากติกาเนี่ยมันดูแล้วมันต้องปรับปรุงแล้วนะหนึ่งคนหนึ่งเสียงเท่ากันอดีตนายกอดีตสสอดีตรัฐมนตรีก็ควรจะต้องมีน้ำหนักมากขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ทีนี้มันไม่ยอมกันทั้งสองฝั่งมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเรื่ององค์ประชุมไม่ครบอย่างที่ว่าเนี่ยมันมีโอกาสไหมคุณราเมศว่า
ครับ ครับ
จะมีการคุยเรื่องกฎกติกากันก่อนเนี่ยก่อนที่จะประชุมเพื่อจะได้เดินหน้าต่อไปหรือว่าดูท่าทางจะยากคุณราเมศ
ผมพูดในฐานะโฆษกพรรคนะครับ อาจจะไม่ได้ออกความเห็นในนามส่วนตัว
ครับ
ผมคิดว่าที่จริงแล้วก็ต้องมี การพูดคุยกันนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยความเป็นเอกภาพ
ครับ
การที่จะมุ่งหมายในวันข้างหน้าว่าถ้าเกิดจะมีการฟื้นฟูพรรคมีการพัฒนาพรรคให้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นเนี่ยแน่นอนที่สุดนะครับว่าความเป็นเอกภาพความสามัคคีเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าการพูดคุยกันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
ผม ที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริหารพรรคที่ดำรงตำแหน่งโฆษกพรรคเนี่ยผมก็
อืม
เห็นด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีใครที่จะเสนอมา พูดคุยกันเพื่อที่จะหาทางออกกัน
ครับ
ว่าสัดส่วนคะแนนเนี่ยทำอย่างไรที่จะให้เกิดความเหมาะสมทำอย่างไรที่จะคำนวณแล้วให้ทุกฝ่าย
อืม ครับ
ยอมรับกันได้ ผมว่าก็ อยู่ที่การพูดคุยกันนะครับ ด้วย
อืม
เหตุผลของแต่ละฝั่งเนี่ยเขามีเหตุมีผล
ครับ
กันทั้งหมดนะครับอย่างเช่นฝ่าย ของอีกฝั่งหนึ่งเขาก็คิดว่าน้ำหนักคะแนนสัดส่วน 70 ที่ไปอยู่ฝั่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็เป็นน้ำหนักที่ให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้กำหนดมาตั้งนานแล้วมีการ
ครับ อืม อืม
ใช้ข้อบังคับในส่วนนี้มา
ครับ
หลายครั้งแล้วแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเมื่อสถานการณ์แปรเปลี่ยนไปจำนวนสสที่มีจำนวนอยู่น้อยก็คือ
อืม
25 ท่านเนี่ยเมื่อเราดูโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้คะแนนมันไม่
ใช่
สมสัดส่วนในความเป็นจริงที่น่าจะเป็นเพราะว่าที่ท่านอภิสิทธิ์ได้มีการปรับปรุงแก้ไขข้อบังคับพรรคขนาดนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ท่านก็เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมว่าถ้าเกิดจำนวนสส มากเกินไปเนี่ย ในส่วนอื่นๆเนี่ยจะทำให้ความสำคัญน้อยลงท่านก็เลยกำหนดไว้
อืม
ในลักษณะนี้นะครับแต่เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยผมว่าอยู่ที่การพูดคุยกันนะครับอยู่ที่การพูดคุยกันถ้าเกิดว่า
ครับ อืม อืม
มีการพูดคุยมีการทำความเข้าใจกัน ผมยังไม่ห่วงนะครับผมคิดว่าก็ยังสามารถที่จะ
ครับ
หาทางออกร่วมกันได้ครับเป็น
อืม อืม
เรื่องที่อยู่บ้านเดียวกันนะครับอยู่บ้านเดียวกันมีอะไรก็มีการพูดคุยกันหาทางออกกันเป็นช่องทางที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ อืม ความจริงอย่างหนึ่งที่อันนี้ก็ต้องยอมรับนะถ้าดูจากสิ่งที่คุณชวนหลีกภัยพูดเนี่ยผู้ใหญ่ในพรรคพูดเนี่ย คือมันมีเรื่องของการที่จะร่วมรัฐบาลอยู่ด้วย และปีกสสส่วนใหญ่เนี่ยก็ที่นำโดยคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเองก็ชัดเจนนะครับว่า
ครับ
ก็มีท่าทีแบบนั้นน่ะคุณชวนเลยต้องบอกว่าการจะร่วมรัฐบาลของพรรคเนี่ยก็เราบังคับพรรคระบุชัดเจนว่าต้องเป็นมติพรรคเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะไปก็เป็นเรื่องส่วนตัวของบุคคลผู้นั้นไม่เกี่ยวกับพรรคไม่เพราะพรรคต้องมีมติ
ครับ
ประเด็นนี้เนี่ย มันจะหาความชัดเจนได้เมื่อไหร่ครับเพราะว่ามันก็โยงกับการเมืองภาพใหญ่นะเพราะว่า
ครับ
ส่วนหนึ่งของประชาธิปัตย์เองก็อยากร่วมรัฐบาลก็เลยต้องยอมรับความจริงตรงๆแต่อีกปีกหนึ่งก็บอกว่าไม่ควรจะเข้าไปร่วมคุณราเมศ
ครับผมคิดว่าเรื่องแรกก่อนนะครับคือคณะกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการเนี่ยก็มีอำนาจเต็มนะครับในการพิจารณาเรื่องร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลหลักการในการพิจารณาว่าร่วมรัฐบาลหรือไม่เนี่ย
อืม ครับ อืม
ข้อบังคับพรรคระบุไว้ชัดว่าจะต้องมีการเรียกประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคก่อนนะครับเพื่อที่จะ
ครับ
กำหนดท่าทีถ้าเกิดว่ามีการที่จะไป
อืม
มีการพูดคุยกันเนี่ยก็จะต้องมีการตั้งตัวแทนมอบใครไปพูดคุยเจรจา
ครับ
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมติสำคัญที่สุดที่ข้อบังคับพรรคระบุไว้จะต้องมีการเรียกประชุมร่วมกันครับเรียกประชุมร่วมกัน
อืม ครับ
ระหว่างคณะกรรมการบริหารพรรคถ้าเกิดปัจจุบันก็คือชุดรักษาการนี่แหละครับ
อืม
เพื่อที่จะประชุมร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
25 ท่านนะครับ ผลออกมาเป็นอย่างไรนั่นคือมติพรรคครับแล้วผมก็ให้สัมภาษณ์อยู่เสมอว่าไม่ว่าใครจะไปพูดคุยเจรจาเป็นการส่วนตัวหรือใครจะไปพบใครอันนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวครับเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าพรรคยังไม่เคยหยิบยกเรื่องนี้มาพูดคุยเลยครับไม่เคยหยิบยกมาว่าจะไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยอันนี้เอาล่าสุดก่อนนะครับที่เพื่อไทยเข้ามาเป็นแกนนำรับไม้ต่อมาจากพรรคก้าวไกลเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเลยครับในส่วนของความเห็นส่วนบุคคล
อืม อืม ครับ อืม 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 ครับ
อย่างเช่นอาจจะมีกรรมการบริหารพรรคบางคนอาจจะมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบางท่านเขาก็มีความคิดเห็นส่วนตัวได้อยู่แล้วนะครับว่าทุกคนมีจุดยืนอย่างเช่นในส่วนตัวของผมถ้าเกิดว่าถามว่าไปร่วมกับรัฐบาลที่ร่วมกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยผมก็มีเหตุผลในส่วนตัวของผมอย่างเช่นผมก็ต่อสู้ในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในช่วงรัฐบาลสมัยที่ผ่านมาก็จะเห็นนะครับว่าผมก็ทำคดีกับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมในเรื่องของจำนำข้าวแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเรื่อง
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
เราไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีทั้งหมดนะครับในสิ่งที่เขาทำดีในฐานะที่เขาเป็นพรรคการเมืองเช่นเดียวกันเนี่ยผมว่าก็มีนะครับแต่ว่า
ครับ อืม
เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย
ครับ
ส่วนตัวผมก็ใช้มาที่จะพิจารณาเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุม
อืม
ผม
ครับ
ในฐานะหนึ่งเสียงผมจะมีมติไปในทิศทางไหนทุกคนมีสิทธิ์คิดทั้งหมดครับแต่ว่าขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีการหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในคณะกรรมการบริหารพรรคและก็ที่ประชุมร่วมกันผมคิดว่าอันนั้นมันยังไกลเกินไปครับยังไกลเกินไป
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ใครที่ไปแสดงความคิดเห็นหรือว่าใครไปพบใครเนี่ยทุกอย่างมันก็จะมาบรรจบกันที่หลักเกณฑ์ของพรรคก็คือจะต้องออกเป็นมติว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลนะครับ
ครับ ครับ อืมแต่ที่หลายคนนี่คือ ราเมศก็เป็นห่วงประชาธิปัตย์นะดูจากการให้สัมภาษณ์ดูจากการโพสต์ของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะซึ่งเป็นรักษาการเลขาธิการพรรคเนี่ย
ครับ
โอ้โหใช้คำแรงนะผมก็ดูนะที่บอกว่า
ครับ
ในการประชุมเมื่อวานนี้มีการให้ออกจากห้องประชุมมีการไม่ให้ลงชื่อเป็นองค์ประชุมมีการให้ ไปเที่ยวประเทศลาวที่ใช้คำนี้บอกถือเป็นพฤติกรรมที่เลวทราม ไม่น่าจะเกิดขึ้นในพรรคที่เป็นสถาบันการเมืองหลายคนก็ตกใจบอกโอ้โหนี่ถ้าเป็นอย่างนี้นะคุณราเมศมันเหมือนกับว่า
ครับ ครับ
จะไม่ยอมกันแล้วก็ อาจจะถึงคราวที่ว่าจะต้อง แตกหักกันหรือเปล่าคุณราเมศ
ผมไม่ไปก้าวล่วงนะครับในคำให้สัมภาษณ์นะครับแต่ว่าผมยังยืนยันนะครับว่า
ครับ อืม
กระบวนการทั้งหมดเนี่ยเมื่อทุกท่านทราบแล้วว่า
ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ผมว่าท้ายที่สุดเนี่ยการพูดคุยกันทำความเข้าใจกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าต่างฝ่ายต่างไม่พูดคุยกันเนี่ย
อืม ครับ
มันก็จะมี
อืม
คือมันไม่สามารถบอกได้เลยครับว่าจะไม่มีใครชนะในเกมนี้
ครับ
ท้ายที่สุด
อืม
ผลกระทบก็จะเกิดกับพรรคครับความเป็นเอกภาพสำคัญที่สุดในส่วนที่มี
ครับ ครับ
ท่านชัยวัฒน์ไตรสุนันท์ก็ไป ร้อง ต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ใช่ใช่
ในส่วนของข้อบังคับในส่วนของ
ครับ
มติของกรรมการบริหารพรรคในส่วนของการประชุมใหญ่วิสามัญของวันที่
อืม
9 กรกฎาคมที่ผ่านมา ผมในฐานะโฆษกพรรคผมไม่มีทางอื่นที่ผมจะต้องบอกว่า
ครับ อืม
กระบวนการของพรรคที่ดำเนินการมาเนี่ยเป็นเรื่องภายในที่เรายึดโยงกับหลักกฎหมายอย่างเคร่งครัด ซึ่งในฐานะโฆษกพรรคเนี่ยผมให้สัมภาษณ์ซ้ายขวาก็อาจจะ
อืม
ไม่ค่อยสบายใจให้สัมภาษณ์ไปทางขวา
<laughs> ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจ
ซ้ายก็จะไม่สบายใจแต่ผมจะพยายามพูดเรื่องหลักการทั้งหมดนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดไม่มีการพูดคุยกันเนี่ยผมเชื่อว่า
อืม ครับ อืม
ที่แพ้ที่สุดคือพรรคครับเราก็จะไม่มีใครที่จะชนะในเกมนี้เพราะฉะนั้นการพูดคุยกันทำความเข้าใจกันเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับอาจจะมี
อืม ครับ อืมอืม
อารมณ์กันในบางช่วงในบางเวลา
อืม
ผมคิดว่าเมื่ออยู่บ้านเดียวกันอยู่พรรคเดียวกันผมคิดว่าทุกคนพร้อมที่จะพูดคุยกันอยู่แล้วครับไม่น่าจะเป็นปัญหาครับ
ครับ อืม ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากคุณราเมศนะที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ